แม้ว่ากูเฉินจะพูดออกมาอย่างสุภาพและไม่คิดจะทำให้ใครไม่พอใจแต่อารมณ์ของเขาก็ไม่ได้เป็นเหมือนกับผู้อื่นเขาทำตัวเฉยชาและมันก็ทำให้หลายคนไม่พอใจในมุมมองของพวกเขาแล้วผู้คนเมื่ออยู่ต่อหน้าเจ้าสำนักแล้วก็น่าจะแสดงความเคารพออกมาไม่ใช่เฉยชาเช่นนอนนี้ หลินจื้อเป่ยและคนอื่นๆต่างก็พากันมองไปที่กูเฉินด้วยคิ้วที่ขมวดพวกเขาถึงกับไม่พอใจด้วยซ้ำแต่อูชิงฉวนมองไปที่กูเฉินด้วยแววตาสงสัยเขารู้สึกว่าอีกฝ่ายดูคุ้นตาแต่ก็จำไม่ได้ว่าเคยเห็นอีกฝ่ายที่ไหนไม่รู้ว่าทำไมอูชิงฉวนถึงได้รู้สึกว่ากูเฉินนั้นไม่ธรรมดาซึ่งทำให้เขาถึงกับอิจฉาขึ้นมานิดๆแต่เขาไม่อาจจะบอกได้ว่าทำไม ไปหลิงมังกรแดงและสัตว์อสูรตัวอื่นๆต่างก็พากันสับสนพวกเขานั้นรู้สึกพิเศษกับกูเฉินพวกเขารู้สึกคุ้นเคยกับอีกฝ่ายแต่ไม่อาจจะรับรู้ได้ถึงปราณสัตว์อสูรจากอีกฝ่ายไปได้นี่มันความคุ้นเคยแบบไหนกัน แปลกๆจริงๆมังกรแดงและสัตว์อสูรต่างก็มองไปที่กูเฉินด้วยสายตาสับสน จางหยูมองไปที่กูเฉินสักพักก่อนจะส่ายหน้าผิดปกติมันไม่ได้มีอะไรผิดปกติแต่มันก็แค่เรื่องคาดไม่ถึง กูเฉินพูดด้วยท่าทีสนใจคาดไม่ถึง ใช่ข้าไม่คิดว่าการเปิดสอนของข้าจะทำให้ท่านสนใจได้จางหยูยิ้มออกมา โอ้งั้นเจ้าสำนักรู้จักข้างั้นหรือกูเฉินทึ่งครั้งนี้เขาแปลกใจขึ้นมานิดๆงั้นบอกมาทีว่าข้าเป็นใครกันเขาไม่เคยเจอกับจางหยูเขาแน่ใจว่าเขาไม่เคยเห็นจางหยูมาก่อนวันนี้พวกเขาได้พบกันเป็นครั้งแรกแต่เมื่อฟังจากที่จางหยูพูดมาจางหยูเหมือนกับจะรู้จักเขาซึ่งทำให้เขาสงสัยขึ้นมา จางหยูยิ้มออกมาท่านมั่นใจหรือว่าจะให้ข้าพูดท่านไม่กลัวว่าจะทำให้ผู้คนอื่นหวาดกลัวหรือไง กูเฉินหัวเราะออกมาทำให้ผู้อื่นกลัวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้า กูเฉินหากข้าจำไม่ผิดชื่อท่านน่าจะเป็นกูเฉินสินะจางหยูมองไปที่กูเฉินนี่มันเหมือนกับการถามอีกฝ่ายแต่เขากลับดูมั่นใจอย่างมาก สำหรับตำแหน่งของท่านแล้วข้าจะยังไม่พูดเพราะมันจะทำให้ทุกคนกลัว ทันทีที่กูเฉินได้ยินแบบนั้นสีหน้าที่มั่นใจตั้งแต่แรกซึ่งไม่เคยเปลี่ยนกลับเปลี่ยนไปทันที เขามองไปที่จางหยูเจ้ารู้ชื่อข้าได้ยังไง ชื่อนี้นอกจากตัวเขาเองแล้วก็ไม่มีคนนอกที่รู้ ในสายตาของคนนอกแล้วเขามีแค่ชื่อเดียวก็คือราชาสัตว์อสูรไม่ว่าจะเป็นสัตว์อสูรหรือมนุษย์ต่างก็เรียกเขาแบบนั้นเขาคือราชาสัตว์อสูรชื่อกูเฉินนี้เขาแทบจะลืมมันไปแล้ว ใช่ข้าชื่อกูเฉินแต่ข้าหวังว่าเจ้าจะเรียกข้าอีกชื่อหนึ่งสีหน้าของกูเฉินดูเฉยเมยดังเดิม ชื่อกูเฉินนี้ควรจะถูกฝังไปในประวัติศาสตร์ไปแล้ว มันคือความทรงจำที่น่าเศร้าและดูหมิ่นสำหรับเขา จางหยูส่ายหน้าข้าไม่ใช่แค่รู้จักชื่อนี้แต่ยังรู้จักอีกคนด้วยเสินเซียว กูเฉินเงยหน้าขึ้นมองจางหยูด้วยสีหน้าตะลึงเจ้าเป็นใครกัน ตอนแรกเขาไม่ได้สนใจจางหยูเขาแค่คิดว่าจางหยูเป็นเพียงคนเสแสร้งที่แกล้งเล่นบทเป็นเซียนแต่ตอนนี้จางหยูกลับพูดถึงสองเรื่องซึ่งทำให้ใจเขาเต้นรัวและเขาก็ไม่กล้าจะท้าทายจางหยูอีกต่อไปเพราะสองชื่อนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะรู้ได้ในทวีปป่าแห่งนี้นอกจากจางหยูแล้วก็มีไม่กี่คนที่สามารถเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างกูเฉินกับเสินเซียวได้ เขามองไปที่จางอยู่ด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเจ้าคือสัตว์ประหลาดเฒ่าจากยุคที่แล้วงั้นหรือ จากนั้นเขาก็ส่ายหน้าไม่พวกขอบเขตตุ้นส่วนขั้นสมบูรณ์มีชีวิตอยู่ได้หมื่นปีเจ้าไม่อาจจะเป็นคนของยุคนั้นได้ ในทวีปป่านั้นเวลาหมื่นปีจะถูกเรียกว่ายุคและตอนนี้ก็เป็นยุคใหม่ไม่มีคนจากยุคที่แล้วรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ ไม่ต้องกังวลไปความสัมพันธ์ของท่านกับเสินเซียวข้าเพิ่งจะรู้ไม่มีใครในโลกนี้ที่คาดถึงจางหยูมองไปที่กูเฉินด้วยสีหน้าหวั่นเกรงแต่ในใจกลับรู้สึกภูมิใจเขารู้สึกดีกับการหลอกคนขอบเขตตุ้นส่วนขั้นสมบูรณ์ได้สำหรับข้าแล้วการที่ท่านถือว่าข้าเป็นคนจากยุคก่อนข้าคงบอกอะไรไม่ได้ในเรื่องนี้ เมื่อได้ยินแบบนั้นกูเฉินก็ยิ้มออกมา เจ้าแน่ใจหรือว่ามีแค่เจ้าที่รู้เรื่องนี้ จางอยู่ยักคิ้วมีปัญหาอะไรหรือ หากเป็นเช่นนั้นก็ดีกูเฉินมองไปที่จางอยู่ด้วยแววตาอาฆาตดังนั้นตราบใดที่เจ้าหายไปจากโลกนี้ความลับนี้ก็จะหายไปด้วยไม่ใช่หรือ โอ้ท่านต้องการจะฆ่าข้าหรือหัวใจของจางอยู่เต้นรัวแต่สีหน้าเขายังดูใจเย็นแม้แต่น้ำเสียงของเขาก็ยังแสดงความไม่พอใจออกมา ราชาสัตว์อสูรต้องการจะฆ่าเขา บอกก่อนว่าจางอยู่ไม่ได้ลนลานเลยแม้แต่น้อยแต่เขารู้ว่าหากกูเฉินคิดจะฆ่าเขาจริงๆก็ไม่มีใครจะช่วยเขาได้ ดังนั้นเขาจึงต้องทำใจเย็นและอย่าลนลานไม่งั้นแล้วหากเขาหนีภาพลักษณ์ที่เขาสร้างมาก็จะถูกทำลายลง ข้าเจ้าไม่ข้าแค่ต้องการยืนยันความแข็งแกร่งของเจ้าและให้ทุกคนรู้ว่าโดนเจ้าหลอก กูเฉินพูดด้วยท่าทีเฉยเมยแต่ในใจของเขานั้นแอบหวั่นเกรงจางอยู่อยู่เพราะว่าเขาไม่รู้ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของจางอยู่ดังนั้นมีวิธีเดียวที่จะทำให้ทราบก็คือทดสอบมันไม่ใช่การสู้เอาเป็นเอาตายกับจางอยู่แต่หากจางอยู่เสแสร้งว่าเป็นเซียนและไม่มีความแข็งแกร่งอะไรสิ่งที่เรียกว่าทดสอบก็จะกลายเป็นการพิสูจน์ความจริง